เอาได้เนื้อสามชั้นมาเนาะ
จ้ะ
เขาจะกินเฮ็ดหยังกินแม่นี่
โอ้สิมาตุนตุนแล้วก็จิ้มแจ่วจ้ะ
ตุ๋นเป็นแผ่นๆเลยเนี่ย
ตุนเป็นแผ่นๆเลยจ้ะ
ใหญ่ๆเลยปาดเต็มถาดท่านผู้ชมครับ
ใหญ่ๆเลยฉีกจิ้มแจ่วเลย
ครับเอาเดี๋ยวเอาวิธีการตุ๋นเฮ็ดแบบไหน เขาสิมีเครื่องปรุงอหย่างใดเครื่องปรุงมีหยังใดนี่
สิตุนใส่พริกไทยดำจ้ะหากผักชีแล้วก็เกลือแล้วก็บักนัด
พริกไทยดำห้าผักชีแล้วก็ มีตัวซอยพร้อมตัวนี่
สับปะรด จ้ะอันนี้มันให้เปื่อยไว้
อ๋อ เอาลงหม้อเลยเนาะตำเลย อันดับแรกเขาก็ตำพริกไทยดำกันครับผม
แต่ว่าต้องใส่หลายจ้ะเอาพอมีกลิ่นหอมจ้ะ
ไม่ต้องใส่หลายเอาพอมีกินเนาะ
จ้ะ
เอาหากผักชีใส่พร้อม
ตำพ่อ นี่น้อยเดียว
เอาละหม้อน้ำ เราตั้งไฟไปเรียบร้อยเดือดปุ๊บๆในการตุ๋นเนี่ยเราใส่
จ้ะ
เตาถ่านเนาะ
ใส่เตาถ่านจ้ะเพราะว่ามันสิได้
จะได้ความนุ่มของเนื้อคือ
จ้ะ
อุณหภูมิก็สิพอดีพอเจาะในการที่เราจะ ถ้าใส่เตาแก๊ส มันก็สิเร่งปฏิกิริยาเกินไปใส่บักนัดลงไปเลยบ่
จ้ะใส่บางอันลงไปก่อนจ้ะ
เอามา
สับปะรดสับปะรดใส่เกลือไปจัก1ช้อนจ้ะ
เกลือ
อันนี้เนื้อเกือบ2 โลเนาะ มันคือหอมไหมแท้ล่ะ
เอาเนื้อใส่เลย
เนื้อใส่เลยจ้า
เป็นแผ่นๆเลยครับผม
โล7 ขีดเกือบ2 โลอ่ะมื้อเช้านี้มันเบิดเท่านี้
ตุ๋นเป็นนี่เลยครับเดี๋ยว
ตุ๋นเป็นแผ่นเลยจ้ะ
เอาไว้ที่เราเอาฝาหม้อมาปิดไว้แบบตุ๋นเดี๋ยวครับผม จนกว่ามันสิเปื่อยเนาะ ครับผม
ประกบหน้าประกบหลังเลย จ้ะ
ตุ๋นกินเล่นซื่อๆนี่
ตุ๋นกินเล่นจิ้มแจ่ว
จุ่มแจ่วขมๆเนาะนักเลงพ่อเขาว่า
จ้า จ้าปิดไปก็จ้ะ
แล้วครับเนื้อที่เราตุ๋น้ไว้โอ้โห
โอ
เปื่อยหมดแล้วตัวนี้
เปื่อยแล้วจ้ะ
ฉีกกินได้เลยตัวนี้
พร้อมที่สิจัดการได้เลย
โอ้โหมาเสิร์ฟ
กินผู้เดียวเอา จาก2 ตอนก่อน
ฉีกกินแซ่บๆเลยมันบ่
จ้ะ
ปิดไว้ที่เหลือตุ๋นไว้ เอาละครับผมไม่ได้ไปใส่มาใส่ละสองคนตายายเนี่ยครับผมหากินแต่ข้าว
ตุนเนื้อสามสันจิ้มแจ่ว
ตุ๋นไปเรียบร้อยแล้ว
ตุนไว้เรียบร้อยแล้ว
วิธีการตุ๋นเราก็บอกแล้วนะบัดนี้สิกินแล้วครับผม
จ้ะ ได้เวลากินแล้ววันนี้
เจ้าคมบ่เนี่ย
เจ้าคมแล้ว ตุนได้ครึ่งชั่วโมงหิวแห้งหลายเอามากินก่อน
เปื่อยเลยเหรอ
เพื่อแล้ว ข้าวบังนัดซอยสับปะรด
ลองฉีกมันดูมันได้ป่ะน่ะเห็นป่ะ
กินได้แล้ว
โอ้โห แซ่บเลยเนี่ย
กินไปก่อน ย่ำกินไม่ค่อยง่าย ตัวนี้คันว่าใส่ตัวซอยมันสิเปื่อยยากจ้ะ หอมห่วยหอมพริกไทยเนาะ มื้อนี้จุพร้อมเด้ออันนี้ก็จุอันนี้ก็จุ
จูเนื้อเปื่อยกับจูดิบเจอกัน
เนื้องามหลายอย่าง บางๆตอนนี้แต่มันก็บางอยู่ นี่เราคนว่าเป็นอย่างนี้น้องคือมากินเนื้อปลาช่อนเนื้อมันแน่น แน่นแต่มันก็นุ่มนะ เดี๋ยวลองให้เบิ่ง ทำบ่ได้กินตัวนี้ว่ามีกระมังเลยนี่ กลับไปเลย <laughs> ไปกินเนื้อเปื่อยก็เสียดายตับโอ้ยมีแต่เนื้อแสบๆ ได้งานมือกินของมือละค่ะมันแซ่บแซ่บนะ ทำกัน นุ่มๆ ตัวนี้เนื้อเสือเนาะ ลองมันบ่ มื้อนี้บ่มีหมู่กินกินผู้เดียวจัดหนักผู้เดียวเลย ผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า <laughs> ถึงกินอันนี้ก็หอมห่วยๆอยู่ ลองมึงนะจ้าขันซื้อมาแล้วก็มาต้มมาตุ๋นใส่พริกไทยดำนึง แซ่บดี จำภาพสองเหมือนกันนะ ปอบเทาได้นี่ <laughs> อืม หอมห่วยๆ โอ้ยเหลียวเห็นตับกระยาก ก็จะเล่นอาหารแต่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> จัดหนักจัดหนัก ผู้เดียวก็หนักได้เนาะ เบิ่งได้ล่ะ เบิ่งได้ล่ะ สิบ่อยากกินได แช่น้ำไปก่อน จับตัวไหน จัดหนักอีกคือเก่า <laughs> แซ่บหลาย กินหยังก็บ่แล้วเขาดอก จักหน่อยก่อน มาเด้อมาเด้อกินน้ำยายนงเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บที่สุด มีทั้งเนื้อเปื่อยจุมีทั้งตับจุ เสือจุ ผมมาตอนใหญ่แต่เนาะเป็นเนาะ อายเลยเนาะ แซ่บคัก ก็อยากอันนี้ก็อยาก เลือกกินเอาผู้เดียว เออ เจียวเผ็ด หอมหอม
เอาละครับผมความแนบความแซ่บความนัวเนี่ยบ่เข้าไผออกไผครับผม
มาเด้อมาเด้อกินน้ำเย็นน้องเด้อจ้า
พี่น้องมันแซ่บอยู่ผู้เดียวเพิ่นมื้อสงกรานต์
แซ่บอยู่ผู้เดียวแล้ว
วันที่ 13ม่วนของเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับผม
<laughs> จ้า
กินอยู่ผู้เดียว
มึงเนี่ย ยายน้องตุ๋นเนื้อ
ตุ๋นเนื้อสามชั้นเนาะกินแซ
นำผู้เดียวเล่ย
บๆครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะกินอ่างคนทั้งบ้านกัน
แซ่บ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 หลาย
ไผ กลับบ้านแล้วก็จัดเด้อ
<laughs> อืม
สู้พี่สู้น้องกินครับผมครับ
แบบนี้แล้วแซ่บดี
ครับผม
อืม
แซ่บคัก สวัสดีครับ